การเตรียมความพร้อม
สำหรับท่านที่ยังไม่ได้ติดตั้งโปรแกรม Adobe Acrobat ที่เครื่องคอมพิวเตอร์
สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีที่ get.adobe.com/reader การสร้างใบรับรองดิจิทัล ID รายบุคคล
เริ่มต้นจากเข้าไปที่เบราว์เซอร์ พิมพ์ URL did.ku.ac.th
คลิกที่เมนูล็อกอิน
ลงชื่อเข้าใช้ด้วยบัญชีเครือข่ายนนทรีของท่าน
คลิกที่ปุ่ม Generate กำหนดรหัสผ่าน และยืนยันรหัสผ่าน จากนั้นกดปุ่ม Submit แล้วกดปุ่ม Confirm คลิกที่ปุ่มดาวน์โหลด เพื่อโหลดไฟล์ Digital ID มาติดตั้งใช้งานบนเครื่องคอมพิวเตอร์ การเพิกถอนใบรับรอง Digital ID
ใช้ในกรณีดังต่อไปนี้ 1. ในกรณีผู้ใช้งานลืมรหัสผ่าน 2. ในกรณีที่ทำใบรับรองสูญหาย
ที่เมนู Manage Digital ID คลิกที่ปุ่ม Revoke แล้วกดปุ่ม Confirm เพื่อยืนยันการเพิกถอนใบรับรองปัจจุบัน ไปที่ Control Panel คลิกปุ่ม Internet Option คลิกที่แท็บ Content แล้วคลิกปุ่ม Certificate คลิกเลือกใบรับรองที่ต้องการลบ เสร็จแล้วคลิกปุ่ม Remove คลิกปุ่ม Yes เพื่อยืนยันการเพิกถอนใบรับรอง Digital ID บนเครื่องคอมพิวเตอร์ เสร็จแล้วคลิกปุ่ม Close แล้วกดโอเคเพื่อออกจากการตั้งค่า และยังมีวิดีโอขั้นตอนการติดตั้งและปรับแต่งให้ติดตาม